ขอโอกาสครับ ดูลมอานาปานสติ ทำไมช่วยป้องกันการเป็นหวัดคัดจมูกได้ครับ
ได้แน่นอนหลวงตาก็บอกแล้วเป็นธรรมโอสถไง อานาปานสติเนี่ยเป็นยารักษาโรค รักษาโรคบางโรคได้ด้วยเนาะ เนี่ยเรียกว่าเป็นธรรมโอสถเนาะ อย่าว่าจะเป็นโรคไข้หวัดเลยเนาะ โรคของกิเลสตัณหายังหายเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอานาปานสติถึงมีคุณประโยชน์มากเนาะ
จากคุณรตนาครับ อยากสอบถามปฏิบัติโดยเฉพาะอานาปานสติประมาณ 1-2 ปี มีโรครุมเร้าโดยเฉพาะหัวกับตาไปหาหมอสาเหตุแปลกจะเกี่ยวกับการปฏิบัติไหมครับ
เกี่ยวเรียกว่าเป็นสภาวะเนาะ ซึ่งหลวงตาฝึกใหม่ๆก็เป็นเหมือนกันนี่แหละเนาะ เป็นอาการเดียวกันบางทีตาผ้ามัวบางทีหัวเนี่ย ตึงเนาะหน้าชาเนาะปวดหัว เป็นไข้อยู่บ่อยๆตัวร้อนแง่นะแต่ไปหาหมอไปเช็คแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะ เรียกว่าเป็นสภาวะเกี่ยวกับการภาวนาไม่ต้องไป กลัวไม่ต้องไปสนใจมันเนาะสาธุการ